เฮ้ยผู้ชายมา แก หนี
หา
หนี
ยังไม่เสร็จเลย
หนูแต่งตัวโป๊ไปปะ
มันแต่งตัวโป๊
เฮ้ยเอาดีๆ
ไม่โป๊ ไม่โป๊ค่ะ อุ้ย
นี่โป๊ไหม
ฮะ
นี่ ขอเอาเชือกเอาหนังยางเอาต้องเอาที่พีนั่นออก พี่พีระวังร้อนนะ
อุ้ยร้อน
ใช่หนูสระผมทุกวันค่ะ ไปไหนล่ะ เนี่ยเล่นละครอีกแล้ว
แอบแอบดู
พี่พีเล่าให้ฟังเร็วเมื่อวานพี่พีดูรายการแต่พี่พีสงสารหนูไหม
สงสารหนูเพราะหนูแบ๊ว
แล้วสงสารหมิวไหม
สงสารหมิว
เรามีลูกกี่คน
มีบุ๋ม
เรามีลูกกี่คนตอนเนี้ย
มีบุ๋มไงบุ๋มไปลูกเพ
พี่เรามีลูกกี่คนตอนนี้
ที่ต้องดูแลบุ๋ม
เรามีลูกกี่คนมาอยู่ตรงนี้
<laughs> โวยวายเลย
เรามีลูกกี่คน
อะไรนะ
เรามีลูกกี่คนตอนนี้
มีหลายคนแอบอยู่
เรามีคนอื่นเขามีลูกใหม่กันสี่คนเรามีห้าคนอ่ะ มีเยอะมากเลย พี่พีมาเร็วๆดิ แสกข้างกับแสกกลางไหนดีกว่ากัน
แสกนี้แหละน่ารักดี
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
เอาดีๆ
เมื่อกี้ทุกคนเห็นเขาแอบอยู่เหรอ
ถ้าแสกกลาง
ผมตรงน่ารักกว่าผมหยิกขึ้นเยอะ
หนีบผมให้หน่อย
ไม่ตรงแล้วเขายังไม่เสร็จเลย
น้ำไม่ตรง ก็ยังไม่ได้ไปไหนอ่ะ
อุ้ยทำไมมีควันขึ้นอ่ะ
พี่พีหนีบให้หน่อยเร็ว
มันไหม้หรือเปล่า
เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นไมโครเวฟของจริงแต่อย่าให้โดนหลังอีกนะ
อุ้ยเสียงหนูมันฟังซ้อนอยู่ตรงนี้
ไม่เอาข้างหน้าเอาข้างหลังนี่ข้างหลังอย่างเดียว แสกข้างดูเซ็กซี่ ฮึ มีแต่คนมาถามเรื่องนางร้ายพี่พีท
ทำไม
อายไลเนอร์ว่าหาตะกร้าไม่เจอ บอกให้คนซื้อลิปพี่พีทเร็ว
รีบหน่อยนะครับ
เออ หรือว่าคนเขายังซื้อไปแล้วเขายังใช้ไม่หมด วันนี้หนูเติมให้ลิปอ่ะพี่พีทมา โอ๊ยผมหนูเสียแน่ไม่เอาแล้วเอาวางวางเปลี่ยนใจแล้ว
ฮะ จริงๆ
มานี่อ่ะ
เขาเรียนมา
อันนี้อ่ะ นิดเดียวผู้ชายใช้ได้แต่ทานิดเดียวนะทุกคน อ่ะเม้ม แล้วปากจะไม่ดำตัวเนี้ยใช้บ่อยๆอะปากชมพูขึ้นด้วย ดูสิพี่พีทแบลขึ้นเลยเห็นปะ เขาเรียนมาคนขำ กดตะกร้าได้สำหรับลิปพี่พีทกดตะกร้าได้ค่ะ ไอ โอ ยู จะเป็นของพี่พีทตะกร้านี้ มีสองสีสีเข้มกับสีอ่อน สีเข้มเหมาะสำหรับ ผู้หญิงสีอ่อนผู้ชายใช้ได้แต่ว่าอย่าทาเยอะนะ ซึ่งหนูทาหนูไปทิ้งไว้ไหนพี่พีท
ขา
ผมขาดหมดแล้
ไม่
ว
ทำแบบนี้แหละจะได้ยืดตรง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันแห้ง
อ้าวแล้วทำไงอ่ะมันร้อนเกินไปไง
วางวาง วางวาง
เราทำให้มันเย็นกว่านี้ไหมครับ
ไม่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 เราวางไว้ไม่เอาแล้ว ไม่หนูหนีบให้พี่พีทไหมหนูเรียนมาเหมือนกัน
ไม่เอา ไม่เอา
หนูเรียนมาอันนี้หนูเป็นขั้นด็อกเตอร์เลย
เขาไม่ชอบผมตรง
หนูเป็นด็อกเตอร์เลยอันเนี้ยมา
จริงๆหนีบผมก็เหมือนโรคบะหมี่
ไม่เอาเลย ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้วนะ
ใกล้เลย
ใกล้พ่นไฟ ที่เป็นหัวเม่งพี่พีทมันนั่งตรงนี้เอาเก้าอี้มาหนูไปหาเก้าอี้มาให้
ไปเรามาแต่งหน้าต่อตรงนี้ก็ได้ เรา
พี่พีทหนูมาแล้ว
ดูมีอะไร
พี่พีท
ฮะ เฮ้ยหนูไม่แบกมาเหรออ่ะหนูนั่งตัวนั้นสบายกว่าเขานั่งตัวนี้
ไม่ ไม่พี่พีทนั่งตรงนี้หนูจะนั่งตรงนั้นหน้าหนูสวยฝั่งนี้ไง เออ จบ เออระวังโดนที่ม้วนผมมันร้อนนะ
อุ้ย ร้อน
เราจะลงน้ำเลยปะ
ร้อนมาก เราขึ้นไปกินข้าวผัดกันดีกว่ามันมีอีกสองจาน
หนูไม่ได้กินเนาะ
หนูยังผอมอยู่เลยนะ
ฉันนี่เหนื่อยมากนะ แบกเก้าอี้ให้ผู้ชายแล้วแบกเดินอ้อมห้องห้องเราจะใหญ่ขนาดนี้ไหม
ห้องเราจะใหญ่แบบนี้ เมื่อกี้เขามีเป็ดว่าย
ใหญ่เท่านี้หรือใหญ่กว่านี้
ว่ายน้ำได้ อยู่ในอ่าง
อี พี หน้ากอบอสวยผู้หญิงคนนี้แหละจะปกป้องพี่พีทเองใช่ ไม่ว่าชนีหน้าไหนก็ไม่สามารถทำลายพี่พีทได้เพราะว่าหนูเป็นคนที่จะปกป้องพี่พีทเอง
ทำไมต้องมีคนมาทำร้ายเขา
เพราะว่าพี่พีทบอบบางหนูจะเป็นคน
ไม่เกี่ยวเลย
เอาหน้าเข้ามาสิคะ
เขาแพ้หนูคนเดียว
แน่นอนอยู่แหละหนูสวยขนาดเนี้ย เซ็กซี่ขนาดไหน เบ้าหน้าขนาดนี้นี่มันฟ้าประทานชัด
ประธานไปไหน
ๆประทานพร
หนูเล่าให้ทุกคนฟังยัง
เอาหน้าเข้ามาสิ
ว่าวันนี้
เราเหยียบไปนู่นเราเหยียบตรงนี้ใช่แล้วคนจะได้เห็นหน้าพี่พีทด้วยนึกออกไหม
ไม่หนู หนูเล่าให้ทุกคนฟังยังว่า วันนี้พ่อหนูผ่าตัด
เล่าแล้ว
ใหญ่
เล่าแล้วแล้วหนูก็บอกว่าอย่ามาว่าหนูนะว่าหนูเป็นลูกไม่ดีเพราะว่าเราจองที่นี่ก่อนที่พ่อคิดว่าพ่อจะผ่าตัด
ไม่ เรามีโมเดลเฝ้า
ใช่โมเดลฟ้าบอกแล้ว
ซึ่งโมเดลเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนไข้ได้ดี
เพราะ
ว่าโมเดลบรรลุนิติภาวะแล้ว
เป็นไรเอ่ยโมเดลเก้าขวบแปดขวบ ปีนี้หนูว่าจะซื้อบ้านให้โมเดลนะเพราะว่ามันเป็นหลานกตัญญู
บ้านหนูไง
อืมหนูจะเซ็นเป็นชื่อโมเดล
ไม่บ้านหนูที่อยู่ตอนเนี้ยยกให้เป็นของโมเดล บ้านหลังเนี้ยเพราะมันเป็นชื่อหนูอยู่ จริงๆ
ยกคอนโดให้โมเดลห้องหนึ่ง เป็นทรัพย์สินของหลานสาวสุดที่รัก
เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่แช่น้ำแล้วน้ำก็ล้นลงมาจากอ่าง
ปัดขนตาไหมหนูปัดให้
อะไรนะ
ปัดขนตาไหม
ปัดขนตาหรอปัด ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
โอ๊ยเจ็บ มาเจ็บอุ้ยเขียวเลยจับแรงไป
ยังไม่
หนีไปไหนอีกแล้วอะ
อยู่
แล้วไม่เข้ากล้องอะพ่อผ่าตัดเข่าค่ะเข่าเสื่อมค่ะ
ใช่เปลี่ยนข้อเข่าครับ
พี่พีขายลิปหน่อยแล้วอะ
ลิฟต์นะครับ
แล้วจะเข้ามาดูตัวเองในนี้ทำไมอะคะ
จะอ่านคอมเมนต์ให้หนู
อ๋ออุ้ยน่ารักจังเลยอะทำไมเราเป็นคนน่ารักแบบเนี้ย
เพราะว่า
ไม่น่าโวยวายเลย
โอ้ไม่ดีเลย
มันไม่ดีเลยมันดีเลยบุ๋มมันไม่ดีเลยเอาขายลิปเร็ว
เขาจะอ่านคอมเมนต์ให้หนูแล้วจอมันหมุนติ้ว
พี่พีถ้าพี่พีไม่ขายลิป
ขายลิปหน่อยนะครับขายลิปมีลิปมีสองสี
สวอตที่มือเลยค่ะ
ฮะ
สวอตที่มือพี่พีเลยค่ะ
นี่ อันนี้คือสีที่ผู้ชายใช้นะครับ
ถ้าผู้หญิงเวลาสวอตอะส่วนใหญ่อะเขาก็จะเป็นขีดใช่ปะผู้ชายทำนี้เลย ใช่ไหม
ไม่รู้ ใช่เดี๋ยวนะ
เห็นสีไหมคะมีสีค่ะพี่พีต้องให้มันชัดกว่านี้ไหมคะ
เห็นเห็นสีชัดมากเลยครับ
มาซาร่ามีขายแล้วเธอไม่ยอมซื้อกันอะฉันงงมากแผนกของยังไม่มาค่ะ
แล้วสีติดทนมากเลยนะ จริงๆครับ
ใช่ ก็หนูมากับแม่พี่พีถ้าเกิดเราแบบจะยกเครื่องสำอางมาแล้วมาแต่งหน้าต่อหน้าผู้ใหญ่อะมันก็จะไม่ดีใช่ปะคือฉันใช้ลิปตัวเนี้ยฉันก็สบายใจได้เลยว่ายังไงลิปฉันปากฉันก็จะไม่สับ
เฮ้ยหนูดูหนูตัวหนูสิ
ไม่ซีดสวยอะสวยปะ สวยไหมถ้าเจออย่างนี้ชอบไหม
อะไรนะ
ถ้าเจออย่างนี้ที่อื่นชอบไหม แบบไว้ก่อนที่จะมีแฟน
เจออย่างนี้เหรอแล้วมีมีผู้ชายมานั่งคุมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีผู้ชายไม่มีผู้ชายสิ
ไม่มีผู้ชายก็ต้องมี เอาผู้ชายออก
สมมุติ สมมุติ สมมุติว่าแบบเจอผู้หญิงนั่งไลฟ์สดแล้วก็แบบหน้าตาอย่างนี้พี่พีจะชอบไหม
ชอบไม่ต้องไลฟ์ก็ชอบ อะไรเหรอ
เหนื่อย
<laughs> นี่ทำเสร็จแล้วครับ
เออสีชัดอยู่ข้างไหนเข้มข้างไหนอ่อน
อันบนอ่อน อันล่างเข้มนะครับ
เห็นป่ะใครเอากดตะกร้าได้เลยค่ะซื้อสองเราบอกราคาเร็ว
หนึ่งแท่งสองร้อยสี่สิบแต่ถ้าเอาสองแท่งสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อันนี้ดีนะจริงๆ ตอนนี้ก็ยังติดเทรนด์อยู่บน TikTok แล้วมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอ
หืม
มันเขียนอะในตะกร้าดูไงนะ
ลดห้าสิบบาท
อ๋อลดห้าสิบบาทด้วยครับตอนนี้ อุ้ยอุ้ยร้อน
ไม่โดน